พามา หาใครนี่ อ้าว ใช่เราไหมพี่
แต่เราอยู่นี่
ไหน เราอยู่ใน รถนี่แหละ ใช่ไหม
จอดกับบ้าคันเลย รถไฟนี่
พาอันนี้ ชัยเจริญก่อสร้าง เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ผู้พันเหลา ใครวะ
นี่ ก็
ใคร ใครวะ มาทำไมเนาะ โอ้
โอ้สวัสดีครับ
เดี๋ยว
โอ้พอดีเลยได้คนขับมาโคยกกระบะออกด้วย
เฮ้ย
แต่ไปหาแบต
เอาแบบอะไรใส่อ่ะ
แบตอยู่ฝั่ง ก็ต้องยับรถมัน
เดี๋ยวลองดู
แล้วโซ่
มันเอารถเก๋งพ่วง
มึงเอารถเก๋งพ่วงไง
พ่วงบติดหรอก เอาไอ้นั้นคีบเลยเหรอ
เออเสียติดว่าเอาเราแบตดีแม็กมาใส่
สวัสดีครับพี่วุฒิ
ดีครับ เอ้านี่รถใคร
นี่ครับ
พอดีเลยปะ คุยกัน
ไม่พอดีหรอก <laughs> อะไรอะไรมาพอดี
นี่ไงแบตอันหนึ่ง แบตอันนี้อันหนึ่ง
แล้วก็แบตดีแม็ก
เอา เออเอาแบตดีแม็กมา
อันนี้ถอดออกแล้วป่ะพี่ ถอดออกหมดแล้ว
ถอดหมดแล้ว เอ้าไม่ได้ทำงานหรอ
ถามครับ
ทำแล้วทำไมได้มา
รถดันซิ่ง
บอกหัวหน้าว่าไม่มีอะไรผมขอออกมาข้างนอกครับ
อืม
<laughs>
หัวหน้าใจดี ดีเลย
ยกขึ้นหม้อนี่ ไหวไหมพี่
เอาให้ยก
ฮะ
ยกขวาง ยกท้าย
ยกไทยจังไดเนาะ
นี่คูณอยู่ ก็สีมุมแล้ว
ก็ต้องสตาร์ทคันนี้ด้วยเอ๊ะงั้นน่ะ
ใช่ คันนี้ก็ไม่มีแบต
อืม
นั่น ลากออกเลย
ลากออก
ครับ
เออ ลากออกแล้วเบรกยังไง
ไม้เสียบเลยพี่
เนี่ย
ไปเรื่อยๆนะ เอามันไม่มีแบตเนาะ
ดันตูดเอาบ่
ครับ ยกขึ้น อี ยกขึ้น
ไปไปไปลำพูนบ่
โอ้ ไม่แน่นอนหรอกครับ
บ่
ยังไม่นี่เลย ยังไม่โอเค
ยังไม่โอเค
ครับ
เนี่ยดูมันจะหลุดแล้วมันไม่หลุด
อ้าว
เขาเชื่อมในด้วย
อ๋ออ๋อนู่นไง รอยเชื่อมอ่ะ
ทำให้มันหลุดได้ไหม
ก็งัดงัด หลุดได้ หลุดได้อยู่
ชูโยกให้มันหลุดดิ
พูดหนาอยู่นะพี่
บ่ได้บ่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ มันสิเอาเสื่อมยาวเลยเด้นี่
อืม
นี่ที่ทาง
ยกขึ้น
ครับ ค่อย
ยกขึ้นแล้วแก๊สเป่า
ค่อยแก๊ส ครับ
โอ้เขา อันนี้เชื่อมข้างเดียวฝั่งนี้ข้างเดียว ฝั่งนี้ข้างเดียว ดิจะยกตรงนี้นะพี่
อันนี้มั่ง
อือ ลากออกไป
เอายังไงชู
ต้อง
ลากออกอ่ะ
ต้องลากออกไปนะครับ หรือจะสตาร์ทเลย
มันไม่มีแบตอ่ะ
ก็เอาแบตมาใส่คันนี้ก่อน
บอก
ครับเอามาใส่คันนี้ก่อนแล้วก็สตาร์ทแล้วก็ขับออกไปนู่น
เออเนาะ
ครับ
เออเดี๋ยวแบตใส่คันนี้ก่อน แล้วก็สตาร์ทเสร็จปลด
ครับ
หลุดแบต แต่คือต้องพ่วงใช่ไหม
พ่วง
พ่วงยังไงอ่ะ
โน
มันแคบพ่วงไง เอาพวกกระบะพ่วงได้ไหม
เอาแบตหมดเหมือนกันวะ แบตหมด
ก็นี้หมดอันหนึ่งไง
อันนี้หมดอันหนึ่งเอาไอดีแม็กเอามาใส่ตัวนี้ก่อน
เออ
ก็เป็นสองพอดีสตาร์ทติดเลย
สอง ติดไหม
ติด <laughs> ติดอะไร
เสียงเสียงเสียงตอบบ่มั่นใจเลย
ลองดู
ต่อเลย เอาลูกไหน
กว่าจะถอดได้ก็มืดพอดี
ลูกนี้
เออ
มีไฟป่ะตัวลูกนี้
เอานั้นมาเสียบไหม
คีบเลย
นั่นน่ะ ไอ้ตู้ชาร์จอ่ะ
คีบแล้วครับคีบแล้วก็สตาร์ท
โอ้พี่ดูสายบวกเขา
เออ ไม่
หายไปไหนวะ
ขายปล้นแล้วเนี่ย
ทำไมสายมันเล็กแค่นั้นเดียว
โอ้นี่อยู่นี่ไง
โอ้
เออนั่นแหละ
ลบลบอยู่นู่น
อ๋อเขาต่อไม่ผ่านป๊อกแป๊ก
ต่อตรง
ไม่บอก
เอาดีๆหน่อย
พี่เบ้ ยกไปทั้งคันเลย
ขับไปเลย
อืมยกไปถออยู่นู่นเลย
โหดร้ายเกินไปแล้วมั้ง เอาไฟผมก็ลากสายไฟแถวนี้แหละ บอกไฟโอ้โหสวยเหลือเกินข้ามทาง
พอดีเลยนะนี่ สูงเลย
อี โดนไหม
โดนนี่
โอ้จะเหลือแต่สายไฟเนี่ย
ก็เห็นเขา วิ่งกันจน แต่แท่นเตี้ยแล้วเปล่าวะ
อันนี้สูงนะนะอันนั้นก็สูง
อืม
โดน
ยังไงพี่เหลา
งงไหม
เมียเมียพี่มาด้วยเด้พี่ก็ให้เมียพี่อยู่บนรถ
ว่าอยู่ให้ถือไม้อัน
<laughs> โดนกิ่งไม้ฟาดร่วงก่อน
อ้าวลูกนั้นมีไฟเหรอ
<laughs> มีครับมี
งั้นมีอยู่ แต่เครื่องมันน้อยน่าจะลากได้อยู่ แค่แต่เข้าระบบอ่ะ
จำไม่ได้แล้วมันใส่ยังไง
ใส่ไปเลย ถูกหมดแหละ
เลยครับตุบตับ
บวกเข้าลบ
อืม
ฝั่งหนึ่งบวกเข้าลบ
โอ้ให้ไปเอาแบบนี้ก็จบไปนะ
แปรดไอ้ยายาเอาเบอร์อะไร
แล้ว ทางนู้นมีรถกี่คันอยู่ นู่นน่ะที่โรงรถอ่ะในบ้านหน้าบ้าน มีคันเดียว
<laughs> อันนี้ใส่เสร็จคีบเลย คีบชาร์จปุ๊บสตาร์ทเลย
บ่
ติดเลยแหละ
นะ
ไม่ต้องรอ
จัดไป
ตูม
<laughs>
พี่ตีราแบทแมนครับ
ลองดูก่อน ถ้าติดก็ไม่ต้องลากมา
เอายัง
ยัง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  ใจเย็นพี่ใจเย็น
จะเอาซะแล้ว ถูกไหมนี่
โตะแรงๆวะ
ไม่ถูกก็ผิด
เอาอย่างพี่
มีแต่รถไม่มีแบต ช่างเป็นอะไรที่ทรมานใจมาก
ซื้อ อันนี้ไว้เลยเรา
ครับ
แบตอะ
ที่ชาร์จแบต
แบตมันมีแต่ว่าแบตมันหมด
เอา power bank ไหม
ใช่ ต่อเอาพี่
เพราะว่าตัวนั้นจำจำสตาร์ทได้เลย
มันมีนะพี่ มี แต่รถใหญ่มันจะติดหรือเปล่า
ต้อง power bank เหมือนเสียท็อปอะที่เดินถือแบบใหญ่ๆอะ
ดี ไอ้ที่ว่ามันเป็น